เป็นทางให้เกิดความสงบให้เกิดปัญญา เป็นที่พึ่งของตนได้อย่างแท้จริง ศีลต่อจากนี้ก็ให้มีที่ตั้งซึ่งเหมือนอย่างเป็นแผ่นดินของจิตใจได้แก่ศีล ศีลนี้โดยตรงได้แก่ความที่มีจิตเป็นปกติเรียบร้อย ไม่ถูกกิเลสอะไรฉุดชัก ไปที่จะให้เกิดเจตนาคือความจงใจจะทำหรือจะพูดในทางที่ผิดต่างๆ แม้ในเวลาอื่นอาจจะรักษาความปกติเรียบร้อยของจิตใจไว้ไม่ได้อันเกี่ยวด้วยธุรกิจที่จะต้องประกอบกระทำต่างๆ แต่ในเวลาที่เข้าสู่ที่ปฏิบัติ